ข่อยฟ้าวเฮ็ดยันบ่ทันทีมงานนะครับ ข้าวข่อยมามาแต่อุดรพุ่นเด้นี่แม่ ข้าวมามาแต่อุดรนึ่งแล้วนึ่งแล้วแล้วก็เฮ็ดกับข้าวนะครับ มื้อวานแม่นทีมงานข่อยสิฆ่ากัน ญาติกันกินข้าวมันไก่โอ้สะออนเฮ็ดเฮ็ดแล้วเพิ่นกินเบิดนี่ วันปานนั้นหัวหน้าถามนี่อันบวชบักอืออันหม้อใหญ่ๆเบิดไปเพิ่นนะโอ้ยมันสิเหลือติอ้ายซั่นดอกมื้อเช้าข่อยไปเบิกเงินค่ากับข้าวบ่เหลือครับทีมงานแซ่บนัวอีหลีมื้อนี้อีแม่มาอย่าลืมฝา เอ็ม ร้อยนะครับเอาฝา เอ็ม ร้อยมานำเพื่อได้ทองนำเพิ่นมื้อวานเพิ่นส่งสามร้อยฝานะครับเพิ่นได้ทองไปพร้อมนะครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยผู้ให้การสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยครับเอาฝาเขียนชื่อมาแต่บ้านเลยแม่เขียนชื่อเบอร์โทรนะครับแล้วก็มาหย่อนอยู่หน้าทางเข้างานพาเบิงบรรยากาศพ่อจะได้คิดฮอดคิดถึงเพราะสิบ่ได้เงียบเหงาเนาะแม่เอาบ่นนสิได้ลำลาไปแล้วอยู่ครัวผู้เดียวมื้อนี้สิยากไปหน้าแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณรูปหัวใจขอบคุณนิ้วโป้ขอบคุณอีพออีแม่พ่อตู่แม่ตู่ผู้เสียผู้ใส่ผู้บ่าวสุผู้สุคนเด้อนะครับที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดที่กดแชร์ก็ดีนะครับกดรูปหัวใจให้พร้อมขอบคุณหลายๆเด้อแม่บ่นนสิได้ยากไปหน้าแล้วกดกดใส่จังสิเห็นคอมเมนต์โอ้ยแม่อันอันเป็นเป็นอันนี้แม่คอยบอกว่าถือเป็นคือข้อความนี่แม่ฮอดแล้วแม่หนูเพียรนะมีบักมีบักม่วงบักฮวงซีนแห่งป่าตายเขาไม่ป่ามันแม่เอามายามลูกยามหลานนะครับมื้อนี้สอดแจงที่สนามโรงเรียนบ้านพลแดงตำบลหนองไฮอำเภอเมืองศรีสะเกษเบิงฟรีเด้อเจ้าภาพออมสังกะสีซื่อๆนะครับแต่ก็ได้เบิงฟรีนะล้อมเพื่อความปลอดภัยนะครับบนนได้ยากไปหน้าแล้วแม่ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนไลฟ์สดนี้จบลงแล้วขออวยลงปวงไว้เพียงสำนีเด้อแม่ให้อยู่ดีมีแฮงกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนบนนไปแล้วบ๊ายบายครับอยู่ครัวผู้เดียว